สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการสรรหาผู้บริหารในการไปปฏิบัติงานต่างประเทศของบริษัทข้ามชาติ MNC นะคะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ
บริษัทข้ามชาติหรือ MNC นั้น การบริหารทรัพยากรมนุษย์ย่อมมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว หลายประการ เมื่อเปรียบเทียบกับกิจการที่ดำเนินการอยู่เพียงแต่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง เนื่องจากกิจกรรมข้ามชาตินั้นมีขอบเขตการดำเนินงานที่กว้างขวางกว่า การบริหารทรัพยากรมนุษย์จึงต้องเกี่ยวข้องกับความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีในต่างประเทศต่างๆ จึงต้องคำนึงถึงความแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศด้วย บทบาทของผู้บริหารในการไปปฏิบัติงานต่างประเทศของบริษัทข้ามชาติ 1. กลยุทธ์การดำเนินงานในต่างประเทศของ MNC มีได้หลายรูปแบบ การกำหนดกลยุทธ์ของกิจการข้ามชาติย่อมมีผลโดยตรงต่อนโยบายทางด้านการคัดเลือกผู้บริหารเข้ารับผิดชอบงานในต่างประเทศ 2. ปัจจัยที่คำนึงถึงในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ของธุรกิจระหว่างประเทศ ความพร้อมของพนักงาน และการขาดแคลนพนักงานที่มีคุณภาพ การกำหนดกลยุทธ์ทางการบริหารที่สอดคล้องกับปรัชญาในการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศที่แตกต่างกันไป จึงมีผลต่อความคล่องตัวในการสับเปลี่ยนตำแหน่งในระดับผู้บริหาร กฎหมายเป็นปัจจัยหลักต่อการลงทุนในต่างประเทศที่จะต้องพิจารณา ด้านกฎหมายแรงงาน วัฒนธรรมมีผลทำให้พฤติกรรมของบุคคลในองค์กรแต่ละประเทศแตกต่างกัน แนวคิดในการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศที่กิจการจะต้องสรรหาและเลือกสรรบุคลากรให้เหมาะสม บุคลากรในท้องถิ่นอาจจะไม่มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานได้ การเตรียมการหรือฝึกอบรมผู้บริหารเพื่อให้สามารถปรับตัวกับวัฒนธรรมในต่างประเทศที่จะไปปฏิบัติงานได้ รวมถึงการเตรียมการเพื่อให้บุคลากรที่ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศกลับประเทศบ้านเกิดด้วย การเตรียมหรือการพัฒนาบุคลากรเพื่อไปปฏิบัติงานในต่างประเทศ การเตรียมการสำหรับผู้บริหารที่ได้รับคัดเลือกไปปฏิบัติงานในต่างประเทศ 1. รวบรวมข้อมูลของประเทศที่จะไปปฏิบัติงาน เพื่อให้ทราบถึงปัจจัยพื้นฐานความเป็นอยู่ในต่างประเทศนั้น 2. ทำความเข้าใจในหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรง 3. จัดเตรียมการฝึกอบรมเพื่อสร้างความเข้าใจต่อการปฏิบัติงานในต่างประเทศ 4. เตรียมความพร้อมในเรื่องของภาษาและวัฒนธรรม 5. ความสะดวกในด้านการใช้ชีวิตในต่างประเทศ 6. ข้อมูลที่เป็นแรงจูงใจเมื่อหมดภารกิจในต่างประเทศ และ 7. ทำความเข้าใจในผลประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานในต่างประเทศ
จะเห็นได้ว่าจากที่กล่าวมาข้างต้น การสรรหาผู้บริหารในการไปปฏิบัติงานต่างประเทศของบริษัทข้ามชาติ MSC ผู้บริหารจะต้องเข้าใจในหน้าที่และความรับผิดชอบ มีความพร้อมในด้านภาษาและวัฒนธรรม การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และที่สำคัญกลยุทธ์ในการดำเนินงาน เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ